สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมาเกี่ยวกับหอพักหลอนแห่งหนึ่ง ที่มีผู้ชายคนหนึ่งนั้นได้ไปพบเจอมา จนอยู่ไม่ได้จนต้องขนของย้ายออก เขานั้นไปเจอกับอะไรมาเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงจะหลอนแค่ไหนเรามารับชมได้ใน EP นี้ครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2564 ก่อนจะเล่าเรื่องนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า คนที่เจอกับประสบการณ์นี้ขอให้นามสมมุติว่าแทนแล้วกันครับ แทนนั้นตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลยครับเรื่องศาสนาก็ไม่ค่อยเชื่อ แทนนั้นจะเป็นคนที่เชื่ออะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์คือต้องสามารถพิสูจน์ได้เท่านั้นแต่เขานั้นก็เป็นคนที่ชอบดูเรื่องผีเพราะถือว่ามันเป็นสื่อบันเทิงสนุกสนานดีครับ แต่เขาก็ต้องฉุกคิดตลอดว่ามันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาทั้งนั้น จนเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับแทนนั้นก็ได้มีปัญหากับแฟนสาวจนต้องเลิกกันทำให้เขานั้นต้องย้ายออกจากคอนโดของแฟนสาวกระทันหันมากแทนนั้นจึงต้องรีบหาที่อยู่ใหม่ทันทีแต่หอพักที่อยู่ใกล้มหาลัยนั้นแทนเล่าว่ามันแพงมากครับ ไหนจะต้องจ่ายค่ามัดจำล่วงหน้า ไหนจะต้องจ่ายเป็นเงินก้อนซึ่งจะต้องขอจากที่บ้านเพราะเขาไม่มีเงินก้อนเยอะขนาดนั้น ทำให้ไม่สามารถขอที่บ้านได้ เขานั้นจึงจำเป็นต้องหาบ้านเช่าถูกๆที่ไม่มีค่ามัดจำอยู่ เพราะไม่กี่เดือนนั้นก็จะปิดเทอมแล้ว และขึ้นเทอม2ถ้าถึงตอนนั้นแทนก็จะจองหอในราคาที่ถูกกว่า และได้ย้ายเข้ามาอยู่โดยไม่ต้องมีค่ามัดจำครับ ด้วยประเด็นต่างๆที่แทนบอกมานั้นเลยต้องหาหอที่ราคาถูกไม่มีมัดจำ จนเขานั้นก็ได้ไปพบกับหอแห่งหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่หน้ามหาลัยเลยครับและราคาถูกมากซึ่งหอนี้จะอยู่ในซอยลึกซึ่งแทบไม่มีอะไรเลยนอกจากป่าและบ้านคนไม่กี่หลังซึ่งแต่ละหลังนั้นก็อยู่ห่างไกลกันมากเรียกว่าเปลี่ยวมากกันเลยทีเดียวครับ เขาก็ไม่เข้าใจครับ ว่าเขามาเปิดหอตรงนี้จะมีคนมาพักหรอ ซึ่งตอนคุยกับเจ้าของหอนั้น ก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ค่าห้องก็ถูกมาก แต่สิ่งอำนวยความสะดวกนั้น แทบจะไม่มีเลยครับ จะเป็นห้องโล่งๆ มีเบาะเอาไว้นอน กับโต๊ะและตู้เสื้อผ้าเก่าๆแค่นั้นครับ รอบๆหอก็ไม่มีอะไรเลย อย่างที่บอก ตอนจะออกไปหาอะไรกินก็ต้องไปหน้ามอ ซึ่งอยู่ไกลจากหอนี้มาก ซึ่งก็เหมาะสมกับราคาที่ถูกแสนถูกแล้วครับ อีกอย่างแทนนั้นก็มีรถมอเตอร์ไซค์เลยไม่มีปัญหาในเรื่องการเดินทางเท่าไหร่ครับ และอีกอย่างแทนนั้นก็อยู่ไม่นาน และหอก็ไม่ได้บังคับให้ทำสัญญา เขาเลยตกลงอยู่จนกว่าจะขึ้นเทอม2นั่นแหละครับ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่แทนได้ไปพบเจอมาครับ ช่วงแรกๆนั้นการอยู่หอนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เพื่อนร่วมหอก็มีกันอยู่ไม่กี่คน ลักษณะของหอพักนี้เป็นตึกเตี้ยๆ2ชั้น แต่ละชั้นมีอยู่ประมาณ5ห้องซึ่งเล็กมากครับ แทนพักอยู่ห้อง 102 ห้องข้างๆก็จะมีวัยรุ่นอายุพอๆประมาณกับเขาอยู่กัน 2-3 คน ส่วนห้องถัดไปก็จะเป็นคู่ผัวเมียทำงานโรงงานครับ ที่แทนเจอก็จะมีอยู่แค่นี้ และก็ไม่ได้เข้าไปพูดคุยทักทายอะไรกับบุคคลเหล่านี้ครับ เหมือนประมาณว่าต่างคนต่างอยู่เท่านั้นครับ ส่วนตัวเจ้าของหอนั้นก็ไม่ได้อยู่ตลอด นานๆทีจะมีปัญหาเลยเข้ามาครับ ซึ่งจะมีปัญหาอะไรก็ต้องโทรไปหาเขาครับ ซึ่งที่สำคัญหอนี้จะไม่มีคนเฝ้าเลยด้วยซ้ำ แทนก็คิดว่ามันน่ากลัวนิดๆครับ เพราะรอบๆข้างนั้นก็เปลี่ยวอยู่ ถ้ามีโจรหรืออะไรมา ใครจะรู้กัน เรื่องราวแปลกๆมันก็เริ่มขึ้นตอนคืนหนึ่ง ซึ่งแทนนั้นเล่าว่า นอนไม่หลับ ยังไงก็นอนไม่หลับเลยครับ ปกตินั้นไม่เกินตีหนึ่งเขาก็จะหลับแล้ว แต่นี้เวลาก็ปาไปประมาณตีสองเกือบจะตีสามแล้ว เขานั้นก็ยังนอนไม่หลับ ไม่รู้ทำไมจนสุดท้ายก็เหมือนจะเผลอหลับไป และตอนที่เขาหลับไปนั้นเขาก็ฝันว่า เขากำลังเดินไปที่ไหนสักที่ที่มีรอบๆนั้นมองไม่เห็นอะไรเลย เดินไปเรื่อยๆ และเหมือนมีคนอยู่ข้างหลัง คอยมองเขาจากด้านหลัง แต่แทนนั้นไม่สามารถหันไปด้านหลังได้ ทั้งที่พยายามแล้ว จนตื่นมาก็ปกติ ก็หลงลืมเรื่องราวนี้ไป เพราะว่าไม่ได้คิดอะไรครับ แต่แทนนั้นก็ฝันแบบนี้ในหลายๆครั้ง ในหลายๆเดือน ประมาณอาทิตย์หนึ่งฝัน 2-3 ครั้ง จนเริ่มตะขิดตะขวงใจว่าทำไมถึงฝันเรื่องเดิมๆแบบนี้หลายครั้งจัง จนอยู่มาได้เดือนนิดๆ ตอนนั้นแทนติดเกมมาก เล่นเกมจนดึกจนดื่นกับเพื่อน เล่นยาวไปจนเกือบตีสอง ซึ่งพอแทนปิดคอมจะนอน จะมีเหมือนเสียงเด็กมาวิ่งเล่นอยู่หน้าห้องของแทน เหมือนมีเสียงหัวเราะคิกกักขำแล้วก็วิ่งไปวิ่งมา ตอนแรก แทนก็บอกว่าตกใจเหมือนกันเลยไปเปิดบานเกล็ดดูด้านนอก แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีอะไร เลยคิดว่าตัวเองนั้นน่าจะหูฝาดไปแน่ๆ แต่เสียงนี้จะเกิดขึ้นหลายๆครั้งในช่วงเวลาตีสอง บางวันแทนนั้นเล่นเกมนาน ผ่านตีสองไปเลยถามเพื่อนว่าได้ยินเสียงไหม เพื่อนบางคนก็ตอบว่าได้ยิน แต่ส่วนตัวแทนนั้นก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว เพราะมันเกิดขึ้นหลายครั้งในเวลาเดิมๆ จนวันหนึ่งเขากลับเข้ามาที่หอพัก หลังจากไปซื้ออะไรกินตอนเวลา6 โมงเย็น พี่ผู้ชายที่เป็นคู่ผัวเมียที่อยู่ห้องใกล้ๆนั้น เห็นเขานั่งอยู่หน้าหอพอดี ผนวกกับวัยรุ่นที่อยู่ห้องอีกด้านหนึ่งนั้น ก็นั่งอยู่ด้านนอกพอดี แทนนั้นเลยถามทั้งคู่ไปว่า ตอนดึกๆได้ยินเสียงเด็กมาวิ่งเล่นบ้างไหมครับ ทั้งคู่นั้นก็ตอบเลยว่าได้ยินประจำเลย บ่อยมาก แต่ก็ไม่กล้าออกไปดูหรอกว่าเป็นเสียงใคร แทนได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจมากครับ เพราะเอาเข้าจริงไม่เชื่อเรื่องผี แต่ได้ยินแบบนี้มันก็เกิดหลอนขึ้นมาใช้ได้เลยครับ จนคืนนั้นแทนก็เกิดอาการกล้าๆกลัวๆทั้งคืน เพราะไม่รู้ว่าอะไร แทนนั้นพยายามเปิดม่านตรงบานเกล็ดดูตลอดเวลา ว่าข้างนอกนั้นมีอะไรเกิดขึ้นไหมในคืนนั้น เปิดดูหลายครั้งมาก ลุกไปกินน้ำก็เปิดที ลุกไปฉี่ก็เปิดที เปิดดูไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองนั้นจะอยากเห็นอะไร จนเวลานั้นก็ล่วงเลยไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนแทนนั้นก็นอน ซึ่งก็นอนไม่หลับเหมือนกันเพราะมัวแต่คิดเรื่องเสียงนี่แหละ ตอนนั้นก็เวลาประมาณตีสามกว่า แทนลุกไปกินน้ำและไปเข้าห้องน้ำอีกครั้ง ก็ไม่ลืมที่จะไปเปิดดูข้างนอก แทนเห็นทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ตัวร้อนวาบไปหมด สิ่งที่แทนเห็นก็คือเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนหันหลังอยู่หน้าห้องใต้แสงไฟริมทาง หน้าหอ แทนไม่รู้ว่าเด็กที่ไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้ในเวลานี้ แทนมองเพ่งไปสักพัก เด็กทั้งสองคนนั้นก็ยืนนิ่งไม่ไปไหน จนแทนปิดม่านลง ในใจเต้นตึกตักตึกตักรัวๆมาก ก่อนจะตั้งสติได้แล้วก็เปิดดูอีกครั้งชัดๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เด็กทั้งสองคนนั้นหายไป ทำให้แทนนั้นใจยังเต้นตึกตักตึกตักอยู่ คืนนั้นแทนพยายามนอนให้หลับ แต่เหงื่อก็แตกเต็มตัว พยายามคิดแต่เรื่องนั้น ว่ามันเป็นเรื่องอะไร ทั้งเรื่องเสียง ทั้งเรื่องฝัน ทั้งสิ่งที่ได้เห็นมันคืออะไร คิดไปคิดมาจนเผลอหลับไปแบบไม่รู้ตัว ไปสักพัก แทนก็เล่าว่า สิ่งที่เห็นลืมตาขึ้นมาก็คือเพดาน แต่ตัวเองนั้นรู้สึกขยับตัวไม่ได้ ทั้งๆที่พยายามแล้ว และในขณะนั้นไม่มีแค่ภาพเพดานห้อง แต่มันจะมีเสียงวิ่งกับเสียงหัวเราะที่คุ้นเคย อยู่ด้วยแต่ความรู้สึกเหมือนมันใกล้มาก และดังมากขึ้น รู้สึกได้เลยว่าเหงื่อแทนนั้นไหลเยอะมาก และร้อนมาก อีกทั้งบางจังหวะก็เหมือนมีเงาคนผ่านเพดานไปมา จนแทนนั้นต้องตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่ง วันนั้นแทนพยายามคิดทั้งวันว่าทั้งหมดนั้นที่แค่ฝันไปหรือเปล่า คิดไปเองหรือเปล่า จิตใจแทนนั้นมันปรุงแต่งจากความกลัวหรือเปล่า เราเครียดไปหรือเปล่า หลังจากนั้นก็นั่งคิดอยู่ทั้งวันจนเย็น อยู่ๆแทนก็เผลอหลับไป จนมาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนกลางดึกมาก แล้วหลังจากนั้นที่ตื่นมาก็สลึมสลือ ได้ไม่กี่วินาที เสียงวิ่งกับเสียงขำที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง มันทำให้แทนนั้นหายสลึมสลือในทันทีเลย แทนพยายามไม่สนใจและเดินไปเสียบปลั๊กคอมเพื่อที่จะเล่นเกมให้ถึงเช้า เพื่อที่จะได้ลบเลือนความกลัวตรงนั้น แต่ยังไม่ทันได้เสียบ ก็มีเสียงเคาะประตูดังแรงขึ้น ปังปังปัง แทนนั้นตกใจขนหัวลุกสู้ รีบวิ่งไปแต่เปิดม่านดูว่าใครกัน ปรากฏว่าไม่มีใครทั้งนั้น สันหลังแทนเย็นวาบอีกครั้ง เมื่อไม่มีใครแล้วมันเสียงอะไรกันล่ะ สายตาของแทนนั้นเหลือบมองใต้แสงไฟริมทางเดินที่เด็กทั้งสองคนยืนเมื่อวันก่อน ขนแทนลุกอีกครั้งพร้อมใจที่เต้นจนรัว จนรู้สึกได้ว่าเต้นแรงมาก เพราะภาพที่แทนเห็นคือภาพเดียวกับวันก่อนเลย เด็กทั้งสองคนนั้นยืนหันหลังอยู่ใต้แสงไฟที่เดิม สติแทนแตกมาก ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะทำยังไง ปิดม่านทันทีและเดินถอยออกมา แทนนั้นหยิบโทรศัพท์และกุญแจมอเตอร์ไซค์ทันที ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่อยู่แล้วแน่นอน ไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำครับว่าจะขับรถหนีไปไหน ต้องผ่านเด็กทั้งสองคนนั้นหรือเปล่า แทนยังไม่ทันได้เก็บทุกอย่างใส่กระเป๋า อยู่ๆไฟในห้องก็ดับลงทันทีครับ อย่างกับเหมือนในหนัง แทนนั้นตกใจอย่างมาก ว่านี่มันอะไรกัน จำได้ว่าตอนไฟดับ แทนร้องตะโกนพูดไม่เป็นภาษา และไม่รอช้าวิ่งออกจากห้องทันที แต่ประตูนั้นก็เปิดไม่ออก อาจจะเป็นเพราะความรนรานของแทน แทนนั้นก็พยายามเปิดประตูอยู่นาน จนในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนจะเปิดออก แทนนั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่างเคาะผนังห้องรัวๆดังตุบตับตุบตับตุบตับบริเวณรอบห้อง แทรกเข้ามากับเสียงขำเสียงหัวเราะที่ดังมาจากข้างหลัง ซึ่งแทนนั้นไม่คิดจะหันไปมองแน่นอน แทนนั้นก็รีบวิ่งใช้แรงดึงประตู และก็วิ่งไปสุดตัวเพื่อจะไปยังมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ และขับออกไปโดยไม่มองจุดที่เด็กทั้งสองคนนั้นยืนอยู่ และไม่รู้ว่าจะขับไปไหน จนลืมไปแล้วว่าตอนนั้นเคอร์ฟิวอยู่ ในทางก็เปลี่ยว แทนนั้นพยายามมองกระจกหลังตลอดจนเกือบเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง กว่าจะออกมาจากซอยได้ในคืนนั้น แทนก็ไม่รู้จะไปนอนที่ไหน เพราะเพื่อนตอนนั้นก็ติดต่อใครไม่ได้เลยครับ จนต้องไปขอแฟนเก่านอน แต่ก็โดนด่ากลับมา จนทำให้แทนนั้นต้องไปนอนอยู่ใต้คอนโดแฟนเก่า ซึ่งแทนนั้นเล่าว่าคืนนั้นเป็นคืนที่หลับสบายมากในรอบหลายวันที่ผ่านมา ในตอนเช้าแทนนั้นก็พาเพื่อน3คนไปขนของออกทันที ในเมื่อไม่มีที่อยู่แล้วก็ต้องจำใจกลับบ้าน โดยหลังจากนั้นแทนก็ไม่คิดจะกลับไปหอนั้นอีกเลย ทิ้งไว้แต่ความสงสัยกับเรื่องที่เกิดขึ้น ที่ไม่มีที่มาและที่ไปและเพราะอะไร เรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไป ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนั้นกดติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ